มาพี่น้อง หลักการทำงาน นี่นะ โครงสร้างที่ลอตโต้ทำ เอามาจากอาจารย์บรรจงเด้อ แต่ว่าเอามาทำในแบบฉบับเป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้านะ ประมาณนี้ พอมันเจอลม มันก็จะหัก เออ มันหมุน มันสู้ไม่ไหว มันก็จะหัก คอมัน หางมันก็จะยกขึ้น สักพักหนึ่งมันก็จะลงมา ประมาณนี้ หางจะกางออกไป ตัวนี้จะจะไม่ตั้งฉากเด้จะเป็นร้อยองศา ปกติมันเก้าใช่ไหมเก้าสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นร้อย มันจะออกเอียงมาอย่างเงี้ย พอตึ้มมาปุ๊บหางก็ยกขึ้นอุ๊บ อันนี้ ทั้งหมุนทั้งทั้งออกมา แต่เราโต ตั้งไป แต่ก่อนที่ทำเอาไปเป็นเอา center ห้าห้า มันจะแรงหน่อย กว่ามันจะหลบแต่ทุกวันนี้ให้มันหลบเร็วขึ้น ประมาณสี่ร้อยรอบ นี่นะถ่วงใบ ถ่วงใบก็ วิธีถ่วงก็ใส่น็อต นี่เสริมดูก่อน หาเหล็กหาอะไรมาเสริมไว้นี่ แล้วก็เจาะใส่ แล้วโต้ก็ทำสองวิธีคือเจาะโคนใบ แล้วใส่แผ่นเหล็ก ทำให้มันได้นะแล้วก็ถอดแม่เหล็กออกก่อนแล้วก็ถ่วง ปลายใบเดินเดินตรงกันไหม ดูอะไรมั่ง นี่ดูปลายใบนี่ ตรงกันไหมเอียงเหมือนกันไหม เออมันจะได้หมุนนี่คือแบบฉบับของช่างนะ ปลายใบเดินตรงกันคือนี่ จะทำให้มันให้ กังหันลมไม่สั่น เชิดหน้าสี่องศา เชิดหน้าแบบไหน หน้ามันจะเหงียนขึ้น นะเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ปลายใบเนี่ยมันมันตีกลับไป เสา เห็นไหม โครงสร้างหลบพายุทำงานอย่างนี้เด้อ พอมันหมุนมันหมุนเร็ว เร็วถึงจุดจุดหนึ่งคือลมมันแรงไง ไอ้เรื่องหมุนมันก็หมุนเร็วอยู่ แต่มันจะมีลม พายุแบบยาวๆนะมันจะอยู่อย่างนี้เลยเด้ หมุน อย่างเงี้ย ลมพายุมันจะมีช่วงมันหนักๆมันกระแทกมาแรงเด้ มันจะหมุนยาวๆมันก็จะหลบไปเลย หลบแบบไม่หมุนเลยเด้ถ้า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 ลมมันแรง แรงมากๆแต่ถ้าเป็นแบบ ไม่ไม่ไม่แรงมากเนี่ยมันก็จะเงือบงับเงือบงับอย่างเงี้ยแล้วก็มาแล้วก็เงือบงับเงือบงับก็มา กลับไปกลับไปออกมากลับไปออกมาประมาณนี้นะ นี่นะแปดพันเก้าพี่น้องใบร้อยสิบแล้วรัศมีจากนี้ มาไปไปนี่เมตร สิบสามจุดห้าเซน รัศมีวงกลมนี่สองเมตรสิบเซน ประมาณนี้ นั่นคือหลักการทำงานของโครงสร้างหลบพายุโครงสร้างหลบพายุมันดียังไง ไฟไม่กระชาก ใบพัดเรา โอกาสที่มันจะเสียหายมันก็ยาก ป้องกันไฟกระชากด้วยไม่ให้ของเรามันเสียหาย เสาก็จะ ถ้ามันรับรับลมเต็มๆโดยที่ไม่มีการหลบนี่มันมันมีกำลัง เหมือนเราเอา เราไปกางแขนรับลมนั่นแหละ ถ้าเรา หาผ้าหาอะไรไป กางปุ๊บพอเราโดนลมแรงๆมันก็จะ มันมีน้ำหนักมันจะทำให้เราล้มอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันถ้ามันหลบไปปุ๊บกำลังที่ลมพัดมา มันก็จะเบาน้อยลงเสาเสาเราก็จะไม่หักไม่พัง ข้อดีของมันสำหรับโครงสร้างตัวนี้นะ เอ้ภูหลวงนี่มันนครพนมเลยเนาะ ภูหลวงนี่นครพนมหรือเปล่านี่อยู่บนเขาด้วยนี่ ไม่มีไฟเลยมีแต่โซล่าเอาตัวนี้ไปเสริม กำลังไฟมันก็เทียบเท่าแผ่นโซล่าเซลล์หนึ่งแผ่นนะพี่น้อง ตัวนี้ผ่าหก ผ่าหกว่าเดินอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า แอมป์ ระบบสิบสองโวลต์ คือถ้าใครใช้แบตน้ำเอาลงทุนถูกเนาะ charger พันหนึ่ง charger เอ็ม พี พี ที ตัวสีส้ม พันหนึ่งแล้วก็ไป แบตมันมีสี่ก้อนแล้วก็ สมสมมติจะชาร์จยี่สิบสี่แล้วก็แยกสายชาร์จออกเป็น สองคู่นะ ใส่ ทีละก้อนอย่างนั้นก็ได้เพราะว่า charger กับไดโอดมันป้องกันไฟย้อนกลับอยู่แล้วไม่ช็อต โลโต้เคยทำอยู่นะ เราทำ เราทำระบบสิบสองไปแต่ว่าเราชาร์จยี่สิบสี่ได้ไหมได้เราก็แยก แยก charger ออกเป็นสองสาย มันก็จะป้อนเข้าก้อนใครก้อนมัน ใส่ คือมันการย้อนอยู่แล้วนะตัว charger นะ ทำได้อยู่ทำได้อยู่ วิธีทำตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนประกอบใบนะ เสียบลงไปก่อน เสียบตรงนี้แล้วก็เคาะเคาะให้ตัวจุดกึ่งกลางนี้มันตรงกับรูข้างใน พอได้กึ่งกลางปุ๊บแล้วค่อยขันตัวนี้แล้วค่อยขันพวกนี้ตาม เพราะบางทีมัน มันเบี้ยวไปเบี้ยวมาเนี่ยเราต้องเอาจุดศูนย์กลางของแผ่นเพจข้างบนให้มันตรงกับไอ้ ตัวอะไรเงี่ยงของมอเตอร์ตัวนี้ด้วย เนาะ ประมาณนี้เด้อ กี่นาทีแล้วเนี่ย ดูเข้า YouTube ได้อยู่เลยยาวๆแต่โหลดให้ Facebook บ้างทำให้ดูนี่ไม่ได้พี่น้อง แค่นี้เด้อ แปดพันเก้าร้อย บาทเด้อพี่น้อง ระบบ สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ก็ได้อยู่ประมาณ สองสาม แอมป์นี่แหละ แต่ยี่สิบสี่นี่ได้เยอะอยู่ สิบนี่ได้เยอะเลย พาหกพาสี่พาสาม ใบเหลาไม้นี่กำลังมันเหลืออยู่แล้ว ไม่ต้องไปกลึงมอเตอร์ออกแต่ถ้าเป็นใบ พี วี ซี นี่ไปกลึงเหล็กออกอยู่ มันจะได้ออกตัวง่ายๆ ประมาณนี้นะขาวจั๊วขาวจั๊วนครพนมเหรอผู้หลวงตรงไหนวะ ผู้หลวงมัน ผู้หลวงนี่มันเลยหรือมันนครพนมรถตู้ก็งงๆแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ